ทีนี้ว่าไอ้เรื่องตักซีสใช่ไหม เรื่องตักซีสเราก็บอกไปตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมครับว่า มันไม่ได้ว่า เมาลิดเนี่ยมันต้องมี1 2 3ถ้าเข้าใจอย่างนั้นท่านต้องเข้าใจใหม่เท่านั้นนะครับอย่าไปยืนแบบเดิมว่าเฮ้ยฉันจะเข้าใจเนี่ยเขา
อืม
อีฝ่ายนั้นน่ะมองว่าเป็นอิบาดะห์ต้องมีทำอย่างนี้อย่างนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราบอกไปแล้วว่าบัรซันยีเนี่ยเกิดทีหลังเนี่ยเมาลิดมันเกิดขึ้นก่อน
อืม อืม
มันเกิดขึ้นก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ make sense อยู่แล้วที่ เมาลิดจำเป็นจะต้องมีบัรซันยี
อืม
นะครับหรือเมาลิดจำเป็นที่จะต้องมีการยืนศอลาวาตไอ้ยืนศอลาวาตก็มายุคหลังเหมือนกันนะไม่ใช่ยุคแรก
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรตายตัวเลยไม่มีอะไรตายตัวเลยสิ่งที่เราให้เป็นนิยามไว้นะครับซึ่งคร่าวๆของเราก็คือว่ารวมตัวกันเพื่อรำลึกถึงนบี
อืมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มันคือแค่นั้นมันคือแค่นั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะนำไปสู่ mission นี้
อืม
มันก็คือสิ่งที่เราเรียกว่านั่นแหละเมาลิด
อืมตามนิยามของเรา
ผมผ่านมานะครับในชีวิตผมเนี่ย ไม่สนับสนุนให้จัดเมาลิดไม่อะไรต่อต้านเมาลิดนั่นแหละแต่ว่าก็อดไม่ได้นะไม่ใช่ตัวผมนะหมายถึงว่าองคาพยพเนี่ยก็อดไม่ได้ที่พอเวลาเข้ารอบีอุลอาวัลน่ะคุตบะห์สี่ศุกร์เนี่ย
อืม
เป็นเรื่องของประวัตินบีหมดเลย
อ่าจริงจริงจริง
นะ คือคำถามคือว่า
เอ่อ
ทำไมคุณไม่ถามตัวเองบ้างว่านี่เป็นการเจาะจงคุตบะห์ในเดือนรอบีอุลอาวัล
อืม อืม
ซึ่งไม่มีสลัฟเคยทำ
ผมอ่ะต้องหากุตบามากุตบาตลอดอาจารย์แล้วก็เว็บไซต์ที่ผมเอาหาบ่อยๆเนี่ยแล้วไปเจอเว็บซาลาฟีก็คือเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าอาลูกะครับ
ครับ
เว็บไซต์อาลูกะนะครับแล้วก็เว็บไซต์ดูรอดเองก็มีกุตบาเหมือนกัน
อืม
เนี่ยวินาทีเนี่ยนะครับใครอ่านภาษาอาหรับได้นะไป search กุตบาในเว็บไซต์เหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของความประเสริฐของนบีความประเสริฐการซอลาวาตนบี ความรักของนบีอะไร เป็นเวนี้ทั้งหมดนะในช่วงดับเบิลนั้นเป็นแบบนี้ทั้งหมด
แล้วที่ผมผ่านมาเนี่ยก็คือ ประสบมากับตัวเลยไงว่า
อืม
มัสยิดของพรรคพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะขึ้นเรื่องของนบีทั้งนั้นเลยคำถามของเราก็คือว่าเนี่ยคือการเจาะจงนำเนื้อหานี้เข้ามาใส่ในเดือนนี้เป็นการเฉพาะเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรรองรับ
อืม อืม อืม
หรือว่าท่านจะทำมันก็เลยทำได้
อืม
พอเวลาขึ้นมิมบัตมันก็เลยได้นะครับมัน ถ้าผมใช้มาตรฐานเดียวกันผมก็ต้องบอกว่าแล้ว บรรดาซอฮาบะห์เขาทำไหม นะ ถ้ามันดีจริงอันนี้จริง <laughs> ถ้ามันดีจริง
ผมชอบพอขึ้นนี้ปุ๊บผมนี่
เรากานะค็อยรอนละซะบะกูนาอิลัยฮิ
ลาซาบะกูนาอิลัยฮิ
คือถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงเนี่ยเขาก็ทำกันไปแล้วทำไมพวกคุณถึงนำเนื้อหาประวัตินบีไปขึ้นคุตบะห์ในเดือนรอบีอุลอาวัล
อืม อืม อืม
ซึ่งผมไม่ได้มีปัญหาอาจารย์นะก็ไม่ได้มีปัญหาแต่เราถามหามาตรฐานและกลไกของมันกลไกที่ว่าคุณบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาโอเคผมก็เห็นด้วยแต่ว่ามันมีคำถามค้างอยู่ว่าทำไมซอฮาบะห์ไม่ทำ
อืมใช่ครับ ครับ ครับ อืม
ทำไม ตาบีอีนไม่ทำชาวซะลัฟไม่ทำ
อืม
ถ้ามันดีจริง เขาก็ต้องทำไปแล้ว
อืม
เขาก็ต้องเจาะจงไปแล้วเพราะมันเป็นการเจาะจง ถ้าท่านจะเถียงว่า ก็เราไม่ได้เชื่อว่ามันได้บุญพิเศษมากขึ้นคือจะคุตบะห์อะไรก็แล้วแต่มันก็ได้แต่ว่า
อ่า <laughs>
เราเลือกตรงนี้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับนบีโดยเราไม่ได้เยติกอดเลยว่ามันเป็นคุตบะห์ที่อัฟดอนกว่าเรื่องอื่นอะไรต่ออะไรเราก็บอกเช่นเดียวกันว่าไอการอ่านประวัตินบีเนี่ยมันไม่ได้อัฟดอนด้วยตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้อัฟดอนว่าอ่านประวัตินบีในรอบีอุลอาวันมันอัฟดอล
อืม
นะมินไฮซุลอัจรในแง่ของการได้ผลบุญมากกว่าหรืออะไรมากกว่ากับเดือนอื่นถ้าไปอ่านรอยับละโอ้มันไม่ได้มันรอบีอุลอาวันมันจะได้บุญเยอะกว่าคือเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
อืม ครับ
ไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วทำไมมาบูมกันรอบีอุลอาวันเยอะก็เพราะว่าเหตุผลเดียวกันกับที่ท่านเอาคุตบะห์ประวัตินบีไปอ่านรอบีอุลอาวันแหละท่านจะให้เหตุผลไหนเราก็ให้เหตุผลนั้นแหละ
อืม อืม
และท่านกำลังจะหลีกหนีฮุกกลมบิดอะห์ยังไงเราก็หลีกหนีด้วยกับเหตุผลแบบเดียวกันนั่นแหละ
อืม
นะว่าท่านจะเฮ้ยเราไม่ได้ คิดว่ามันเป็นฟอดีลัตพิเศษอะไรต่ออะไรเราก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นมีฟอดีลัตอะไรพิเศษ
เพราะไอ้ที่มันบอกเป็นฟาดิลัตฮะดิษเมาดัวเราก็ไม่เอา
เราก็ไม่เอาแล้วก็มันเป็นเรื่องของวโรกาสเฉยๆมันเป็นวโรกาสว่าเฮ้ยมันเป็นวโรกาสที่มันเหมาะสม
อืม อัลซุบิลลาฮิ
ต่อสถานการณ์
อืม
มันก็แค่นั้นเอง